ของครอบครัว
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ครับคุณกับคุณแจซอนกับครอบครัวเอง
ก็จริงๆแล้ว น้องซอนเขากลับมาเพราะว่า <coughs> เขาได้ข่าวว่าคุณแม่ป่วยอะครับ
อืม
ก็เลยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
อืม มีโอกาสได้เจอพี่หนุ่มมีโอกาสได้เจอน้องไหม
ผมจริงๆแล้วอย่างที่ลงไปใน Facebook ใน IG อะนะครับผมเองก็ยังไม่ได้เจอเขาเห็นไหมฮะในรูปวันเด็กก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับลูกกับหลานเลยเพราะว่าตัวเองก็ยังทำงานอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่ก็ดีใจอะครับที่เขาอุตส่าห์มาเยี่ยมคุณแม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แสดงว่าสถาน
เป็นการติดภารกิจแต่ว่าไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกันแล้วครอบครัว
อ๋อไม่ครับผมติดถ่ายละครจริงๆครับ
อา
มีโอกาสได้คุยทางโทรศัพท์หรืออะไรอย่างงี้ไหม
ก็หลังๆที่น้องซอนเข้ามาเยี่ยมคุณแม่ก็ได้เจอกันบ้างอะนะครับเจอกัน
ค่ะ
เจอกับหลานอะไรเงี้ย
เหมือนสถานการณ์ครอบครัวมันจะดีขึ้นหรือเปล่าครับพี่หนุ่ม
ก็อดีตที่มันผ่านไปก็ปล่อยให้มันผ่านไปเลยแล้วกันนะครับก็เป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็คืออยากจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้แล้วไงเราก็เลยต้องมองถึง อนาคตอะไรเงี้ยถึงปัจจุบันว่า
ค่ะ
เราจะทำยังไง
อืม
จะอยู่เป็นกำลังใจให้คุณแม่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็ไม่สบาย
ค่ะ
เขากลับมาเยี่ยม
ก็กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือครอบครัว
ค่ะ
อืม
นะฮะก็คือ ก็อยากจะให้เขา แข็งแรงอะไรเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้เต็มร้อยอะครับ
คุณแม่พอได้เห็นลูกเห็นหลานเป็นยังไงบ้างครับอ่ะรู้สึกดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีครับดีเพราะว่ายังไงก็เป็นสายเลือดเนาะก็ ดีครับก็รู้สึก ดีใจอะไรเงี้ย
กำลังใจดีขึ้นไหมคะทำให้กำลัง
เลย
นะ
ใจดีขึ้นไหมคะ
ก็ผมกำลังใจของผมเต็มที่อยู่แล้วครับสำหรับครอบครัวเพราะว่าผมจะทำงานหนัก
อืม
ก็ทุกครั้งที่กลับไปบ้านก็จะมีครอบครัวมีสามีมีภรรยามี ลูกๆคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนใกล้เคียง ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจผมตลอด
ได้บอกอะไรได้พูดคุยอะไรกับคุณแจซอนไหมครับ
เออยังไม่ได้คุยอะไรลึกๆกันนะครับก็ยังอยู่ ในขั้นที่ปรับตัวกันอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย
อืม
จริงๆพอหลายๆคนเห็นภาพเขาก็แบบดีใจที่แบบเห็นครอบครัวกลับมาแบบ อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมหน้า
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ <coughs> ที่มีให้กับครอบครัวผม ก็ไม่ว่าจะเป็นในวงการนอกวงการคนใกล้ชิด ญาติสนิทอะไรเงี้ยครับคนที่รัก ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะแล้วก็ ทุกคนดีใจแทนครอบครัวว่าเออเห็นภาพนั้น ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
แสดงว่าณวันนี้ความโกรธทิฐิต่างๆมันหมดไปแล้ว
โอ้ผมไม่นะผมไม่ได้โกรธผมไม่ได้ทิฐิอะไรนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามัน คือมัน ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้คนเรามันเลือกปฏิบัติไม่ได้นะครับ ฟ้าลิขิตมันยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องพยุง
อย่าง
ไปให้
อย่างที่
ได้มากที่สุดให้ได้ยืนยาวที่สุดอะไรเงี้ย
อืมอย่างที่ผ่านมาคุณแจซอนมาแล้วสามีเขามาด้วยไหมคะ
อะไรนะ
สามีเขาได้มาเยี่ยมคุณแม่ด้วย
สามีคุณเจสันมาด้วยหรือเปล่าครับ
ก็มาครับ ก็มาแต่ไม่ได้เจอผมนะอย่างที่เรียนครับ
อืม ค่ะอืม การสถานการณ์มันดีขึ้น
ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
การสถานการณ์ดีขึ้นนี่ดีขึ้นเพราะว่ามีคุณแม่เป็นตัวเชื่อมด้วยหรือเปล่าครับในการ
อืมใช่ครับใช่ครับเพราะว่า ตอนนี้เรา concentrate ไปถึงเรื่องอาการของคุณแม่มากกว่าครับเพราะว่า <coughs> ป่วย มา2 เดือนแล้วนะ <coughs>
ค่ะ
คุณพ่อพอจะบอก
ขออนุญาตลงรายละเอียดนะคะ
เป็นอะไร
คุณแม่ป่วยเป็นอะไรยังไง
ในเรื่องของโรคของคุณแม่
คือย้อนไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะ
ค่ะ
ภรรยาผมมีอาการปวดท้องหนักมาก แล้วก็ วันนั้นผมก็ติดถ่ายละครอีก ลูกๆก็พาคุณแม่ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล แล้วก็คุณหมอก็ทำการเอ็กซเรย์ ช่องท้องนะฮะ
อืม
ก็พบก้อนเนื้ออยู่2ก้อน <coughs> เราก็ได้ทำการผ่าตัดไปเรียบร้อยเราก็คิดว่า
อืม
ลูกโทรมาบอกว่าโอเคแม่ผ่าตัดแล้วนะเรียบร้อยแล้วเราคิดเราก็โล่งอกอะไรอย่างเงี้ย ผลปรากฏว่าคุณหมอยังไม่ให้กลับบ้านครับเขาบอกว่าขอเอาไปตรวจชิ้นเนื้อก่อนว่าเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ย <coughs> ผลปรากฏว่าตรวจออกมาแล้วเป็น มะเร็งครับเชื้อมะเร็งระยะ4
อืม
ซึ่งลุกลามเยอะมาก เราก็โอ้โห ตกใจ <coughs> ก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะก็โทรไปบอกลูกว่าให้กำลังใจนะยังไงก็บอกเนี่ยเดี๋ยวพ่อทำงานเสร็จแล้วพ่อจะรีบไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
คุณหมอก็ให้แอดมิทแล้วก็เตรียมตัว ทำการผ่าตัดใหญ่นะฮะ <coughs> ซึ่งใช้เวลา6ชั่วโมงเศษๆนะในการผ่าตัดครั้งนี้เราก็โอ้ใจไม่คอไม่ดีเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นตายได้ดียังไงอะไรเงี้ย จนกระทั่งเขาออกจากห้องผ่าตัดมา คุณหมอก็ไม่ให้เยี่ยมไม่ให้กลับไปบ้าน รุ่งเช้าก็มาฟังผลเขาบอกว่า เคสเนี่ยเคสที่ภรรยาผมเป็นเนี่ยเป็นมะเร็งที่เป็นเคสที่ แปลกน่าศึกษาอะไรเงี้ย <coughs> เพราะว่าไม่มีอาการบ่งบอกเลยนะครับไม่
ค่ะ
อา
น้ำหนักก็ไม่ลดอะไรเงี้ยแล้วก็ทานได้เป็นปกติ แล้วเป็นเคสที่แปลกมากที่คุณหมอทำการผ่าตัดใช้เวลา6ชั่วโมงเศษๆซึ่ง หนักหนาสาหัสเหมือนกัน ก็ได้เอาเชื้อมะเร็งเนี่ยออกไปเท่าด้วยตาเปล่านะฮะ ออกไปหมดละ
อา
ก็ยังเหลือ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเงี้ยก็อาจจะลุกลามไปส่วนอื่นได้
อืม ครับ
เราก็ยัง 50-50 ก็ยังโอเค ที่ยังออกไปส่วนหนึ่ง อยู่ส่วนใหญ่นะได้ออกไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่โรงพยาบาลประมาณแอดมิท20 กว่าวัน
อา
ช่วงนั้นซอนเขาก็รู้ข่าวก็ไปเยี่ยม
อืม
แล้วก็หลังจากที่ออกมา ภรรยาผมก็พักฟื้นนะเราก็ให้กำลังใจทำทุกอย่าง เพราะกำลังใจสำคัญมาก ก็ดีวันดีคืนครับก็ พออยู่ๆมาเกิดแพ้อาเจียนมีอาการอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าออกโรงพยาบาล 3-4 รอบนะฮะจนกระทั่งเราก็ปรึกษาหารือกันในครอบครัวว่าจะทำไงดีอะไรเงี้ย ก็ได้คุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬานะเป็นมือหนึ่ง ปรึกษาเรื่องเคมีบำบัด ทำคีโมซึ่งวันนี้เป็นทำคีโมเข็มที่2นะที่คุณหมอนัด ซึ่งเราจะต้องทำ เคมีบำบัดเนี่ย8 ครั้ง อาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรเงี้ย <coughs> ก็ ค่าใช้จ่ายก็สูงเหมือนกันแล้วก็สู้ๆ
อืม
เพื่อคนที่เรารักนะเราก็ทำทุกอย่างอ่ะ
อืม
เพื่อนๆก็ให้กำลังใจทั้งนอกวงการทั้งอะไรก็โทรมาคนที่รู้ข่าวก็ให้กำลังใจเราเราก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
มี สูตรอาหารอะไรมีอะไรที่จะช่วยทำให้อาการดีขึ้นเขาก็บอกเราอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำตามเขาอะไรเงี้ย ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรนะก็ช่วยๆกัน จนกระทั่งตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้น แฟนผมเป็นคนเข้มแข็ง
ค่ะ
ก็ เขาก็สุดยอดนะเขาก็กำลังใจดีเขาก็แข็งแรง แล้วก็ ตอนนี้ก็ทานอะไรได้นะแล้วก็ไม่แพ้ เคมีเท่าไหร่
อืมอาการหลังจากที่ทำคีโมไปครั้งแรกก็คือดีขึ้นเลย
ตอนนี้การรักษา
คือโชคดีครับอย่างที่เรียนนะครับว่าได้อาจารย์หมอเก่งนะแล้วก็ <coughs> เป็นจังหวะที่ มันแพ้น้อยมากอะครับซึ่งเป็นเคสที่แปลกเหมือนกันนะปกติมันจะต้องแพ้ใช่ไหมไม่มีแรงจะต้องอะไรเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการทำเนี่ยต้องดูเกล็ดเลือดถ้าเกิดเกล็ดเลือดเนี่ย <coughs> เกล็ดเลือดต่ำก็ไม่สามารถที่จะทำเคมีได้
ค่ะ
ยาผมก็พยายามเข้มแข็ง พยายามทานอาหารพยายามบำรุงรักษาตัวเองให้แข็งแรงเพื่อที่จะ เข้าทำคีโมอะไรเงี้ย
เพื่อเป็นการผ่าตัดลำไส้ออกไปเลยใช่ไหมคะ?